มาพบกันในหัวข้อของการเคลื่อนที่ในแนวระนาบ ในครั้งที่ 2 นี้นะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องของ projectile ไปแล้วเนาะแล้วก็การนิยาม การเคลื่อนที่ใน 2 มิติและ 3 มิตินะครับเพราะ เราเรียนเรื่อง 2 มิติ 3 มิติไปแล้วเนาะแล้วก็ part ที่2ครับก็คือเรื่องของ projectile นะ ซึ่ง part ที่ 3 นี้นะครับหรือว่าครั้งที่ 2 นี้นะเราจะเรียนเรื่องการเคลื่อนที่แบบ วงกลมครับ circular motion ใช่ไหมแล้วก็ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ สัมพัทธ์นะครับความเร็วสัมพัทธ์ เนาะแล้วก็ความเร่งสัมพัทธ์นะครับคราวนี้จะเกิดขึ้นใน 2 มิติและก็ 3 มิติครับผม เราลองมาดูหัวข้อกันนะครับว่าจะพูดถึงอะไรอย่างไรบ้างนะครับ การเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปมี 2 กรณีนะครับเป็นกรณีที่เป็นแบบวงกลมที่สม่ำเสมอแล้วก็มีความเร็วที่ไม่สม่ำเสมอด้วยนะซึ่งความเร็วที่พูดถึงณขณะนี้นะครับคือความเร็วในแนวสัมผัสอาจจะเขียนว่า v เฉยๆหรือ vt ก็ได้นะครับย่อมาจาก tangential velocity เนาะ velocity นะครับเขียนไม่ดีๆ tangential velocity นะครับ velocity เนาะหรือว่า ความเร็ว ในแนว สัมผัสนะครับ ที่จะเน้นย้ำวันนี้คืออะไรครับ กรณีที่จะเกิดการเคลื่อนที่แบบวงกลมได้เนี่ยนะครับคือวัตถุมันจะเคลื่อนที่ครับเคลื่อนที่ เนาะการที่มันจะเป็นวงกลมได้แสดงว่ามันต้องมีแรงแรงหนึ่งครับมีแรง อันหนึ่งคอยดึงมันไว้เนาะให้มัน เคลื่อนที่อยู่ในแนวของวงกลมนะครับ ซึ่งแรงชนิดนี้เนี่ยเราเรียกว่าแรงเข้าสู่ศูนย์กลางสกนี่คือศูนย์กลางนะครับ นะซึ่งถ้าไม่มีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ยครับ ไอ้วัตถุตัวนี้ก็จะไม่เคลื่อนที่เป็นวงกลมต่อไปเห็นไหมอันนี้ก็คือวัตถุก็จะหลุดไปครับตามแนวความเร็ว ของความเร็วสัมผัสอันนี้คือเชือกขาด นะซึ่ง FC เรานี่ก็คือแรงตึงเชือกใช่ไหมตัวนี้เท่ากับ0นะครับแต่อันนี้ ก็มี VT คงที่นะ ความเร็วในแนวสัมผัสคงที่ตลอดครับ คนนี้เลยทำให้การแกว่ง วัตถุอันนี้นะครับเป็นวงกลมได้ นะเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับก็ต้องดูว่ามีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางไหมเนาะถ้าไม่มีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางวัตถุก็จะไม่เคลื่อนที่เป็นวงกลมครับอันนี้ เคลื่อนเป็นวงกลม นะเคลื่อนที่เป็นวงกลม อันนี้ไม่เป็นวงกลมนะครับ ซึ่ง วงกลม นะครับ ซึ่ง ในการเคลื่อนที่ในลักษณะนี้เนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น แรงตึงเชือกอย่างเดียวเนาะซึ่งถ้าเป็นในกรณีของรถนะครับถ้ารถขับเป็นวงกลมใช่ไหม ไอ แรงเข้าสู่ศูนย์กลางนี่คือ การที่ มีล้อกระทำกับแรงเสียดทานนะครับอันนี้ก็จะเป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางที่ทำให้รถยังเคลื่อนที่เป็นวงกลมอยู่ใช่ไหมจริงๆแล้วแรงที่กระทำกับรถตัวนี้นะครับจะมี2แรง FC ตัวนี้คือแรงเข้าสู่ศูนย์กลางใช่ไหมที่เรานิยามนะครับซึ่งจริงๆก็จะมีแรงอีกชนิดหนึ่งครับ คือแรงออกจากศูนย์กลางเนาะซึ่งมีค่าเท่ากับ FC เลยครับแต่ทิศตรงกันข้าม นะเพราะฉะนั้นการที่รถเคลื่อนที่เป็นในแนววงกลมนี้ได้ก็จะมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางเท่ากับแรงที่ผลักออกจากศูนย์กลางครับ สิ่งที่จะเน้นย้ำอีกทีนะครับในเคสแรกเราพิจารณาในกรณีที่ ความเร็วในแนวสัมผัส นะครับซึ่ง ความเร็วเนี่ยครับมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเห็นไหมซึ่งถ้าอยู่ตำแหน่งนี้ทิศของความเร็วทางนี้นะครับ ถ้าทีนี้ทิศความเร็วทางนี้นะครับการที่บอกว่าความเร็วมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหมายความว่า ทิศทางของมันนะครับในเคสแรกนะถ้าเราบอกว่าในกรณีของ v คงที่เนี่ยนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือทิศของมันเปลี่ยนครับ ตลอดเวลา เห็นไหมคือสังเกตว่า v ตัวนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมขยับทิศของมันตลอดเวลาเปลี่ยนตลอดเวลาเลยแต่ขนาดครับ ขนาด เท่าเดิมนะครับ ซึ่งนี่เป็นเคสที่การเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเดลต้า v ที่มันเปลี่ยนไปเห็นไหม หรือว่ามันทำให้เกิดแรงแรงหนึ่งขึ้นมาครับเราจะเรียก ความเร่ง ไม่ใช่แรงครับทำให้เกิดความเร่งเนาะ ความเร่งนะครับและความเร่งอันนี้นะครับ มันจะมีทิศพุ่งเข้าศูนย์กลางตลอด เรานิยาม AC นะครับ ก็คือ AC ตัวนี้นะว่าเป็น ความเร่ง เข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเองครับ โอเคไหมนี่คือสิ่งที่เรานิยามเบื้องต้นให้รู้จักนะครับเพราะฉะนั้นจะเกิดเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมได้ก็ต้องมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะเดี๋ยวเราต่อไปเราจะเรียนเรื่องของนิวตันครับเราจะรู้ว่า F เท่ากับ ma นี่ เราใช้ความสัมพันธ์อันนี้ในการพิจารณาได้ แต่ตอนนี้เรารู้จักการเคลื่อนที่แบบนี้ไปคร่าวๆก่อน นะครับ ระบบในพิกัดฉากนะครับ เราเรียนมาแล้วใช่ไหมจากเรื่องของเวกเตอร์นะครับ และการเคลื่อนที่ใน 2 มิติที่ได้ทบทวนเรื่อง การเคลื่อนที่ใน 2 มิติต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ในระบบพิกัดฉากเราสามารถนิยาม เวกเตอร์หน่วยได้ใช่ไหมครับ ที่ใช้บอกทิศทาง นะครับ เช่น ทิศทางนะครับ นั่นคือ i กับ j เราเนาะใช่ไหมคือ i คือเวกเตอร์หน่วยที่ชี้ไปตามแกน x นะครับ มีขนาด 1 หน่วย นะแล้วเวกเตอร์ j ก็คือเวกเตอร์หน่วยที่ชี้ไปทางแกน y นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเขียนลักษณะของเวกเตอร์ a ตัวนี้นะ เวกเตอร์ลัพธ์ a ตัวนี้ หรือเวกเตอร์ตำแหน่ง ของจุดนี้นะครับ เราก็สามารถเขียนได้อยู่ในรูปของ a cos theta i ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับ a sin theta j ใช่ไหมเพราะว่าแตกแรง อันนี้ลองไปทบทวนดูนะครับ ใกล้มุมเป็น cos ห่างมุมเป็น sin นะ ก็ได้ องค์ประกอบตามพิกัดฉากแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราพิจารณาในรูปแบบของพิกัดเชิงขั้วครับ เราเรียก unit vector ของ เวกเตอร์หน่วยของระบบ coordinate คือ ij ใช่ไหม แต่เวกเตอร์หน่วยของไอระบบเชิงขั้วก็มีเหมือนกันครับ เวกเตอร์หน่วย ในการบอกทิศทางนะครับ ของ ระบบเชิงขั้วนี้นะครับผม เราก็สามารถใช้นิยามได้เหมือนกันครับ จากการที่เรานิยาม i กับ j ใช่ไหม เราบอกว่าไอระบบพิกัดฉากเนี่ยครับมันขึ้นกับ x y ใน 2 มิติใช่ไหม แต่ไอระบบเชิงขั้วเนี่ยครับมันขึ้นกับ r และ theta เพราะฉะนั้นทิศทางของการกวาดไปของ r เราจะพบว่าตำแหน่งนี้ครับคือ เวกเตอร์แทน r ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราจะนิยาม อีกตัวแปรหนึ่งครับก็คือ er ตัวนี้ ให้มันเป็นเวกเตอร์หน่วยของ r ครับ นี่คือ er นี่เราจะมาดูนิยามอีกทีนะครับ ส่วน การกวาดไปของมุมเนี่ยครับเห็นไหมคือวัตถุอาจจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะถ้าอยู่ตำแหน่งนี้ตัวนี้ r ตัวนี้เนี่ย นะครับ r ตัวนี้ ของไอเวกเตอร์ r ตัวนี้นะมีค่าเท่ากับ r e r ไหมเพราะอะไรเพราะทิศชี้ไปทาง er นะครับชี้ไปทางรัศมีและมีขนาดเป็น r ไหมเราสามารถเขียนเวกเตอร์ r ในรูปแบบของ เวกเตอร์หน่วยนะครับ ในระบบเชิงขั้วได้ นอกจากรู้จัก ER ที่แทนในทิศของ R แล้ว การกวาดของมุมเนี่ยครับเห็นไหมครับการกวาดไปของมุมเนี่ย ก็มีทิศทางด้วยเพราะเราจะนิยามตัวนี้ครับที่ตั้งฉากกับ ER เนาะแล้วก็เป็นทิศทางของการกวาดของมุมว่าเป็น E ซีตาครับและใส่หมวกให้มัน นะเพราะฉะนั้น E ซีตาก็เป็นอีกนิยามหนึ่งครับในการนิยาม วัตถุที่มันเคลื่อนที่ไปตามมุมตัวอย่างเช่น ถ้าวัตถุนี้คือการเคลื่อนที่แบบวงกลมใช่ไหมครับ นี่ถ้าเคลื่อนที่แบบวงกลมแบบนี้นะเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าผมให้ตรงนี้เป็นความเร็วมันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ถ้าตัวนี้คือความเร็วใช่ไหมแล้วเราจะนิยามเวกเตอร์ของความเร็วนะครับ เราสามารถเขียนได้ว่า v เนี่ยมีขนาดเท่ากับ v ไปในทิศของ e ซีตานั่นเองครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกนิยามหนึ่งนะครับของระบบพิกัดเชิงขั้วนะสิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มเติมก็คือในเรื่องของเวกเตอร์หน่วยนะครับถ้าเรานิยามเป็น r กับซีตาใช่ไหมบางคนอาจจะเคยเจอหนังสือบางเล่มอาจจะเขียนเป็น r อย่างนี้หรือซีตาอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ในหนังสือ วิชา ฟิสิกส์ของมหาลัยเกษตรศาสตร์เราใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะเพราะฉะนั้นให้รู้โดยความหมายนะครับว่ามันคือเวกเตอร์หน่วยที่ใช้ในการบอกทิศทางนะครับของระบบเชิงขั้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้จัก ER กับ E ซีตามาเพิ่มเติมแล้วนะครับผม ดูนิยามนิดนึงครับอันนี้จะให้ดูแบบเร็วๆเลยนะครับจริงๆเราจะไม่ต้องจำทั้งหมดก็ได้ครับ keyword สำคัญคือส่วนนี้เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรนะครับ ถ้าดูจากลักษณะครับไอ้เวกเตอร์ r เนี่ยมันคือชี้ไปทางทิศของ ER ตัวนี้ใช่ไหม เพราะถ้าตัวนี้มีขนาด1หน่วยครับจะเห็นองค์ประกอบของมันใช่ไหมว่าการแตะเข้านี่คือ cos theta ใช่ไหมครับแตะออกมาทางนี้คือ sin theta เพราะเราสามารถเขียนนิยามของ ER นะครับ ที่เป็น เวกเตอร์หน่วย ในระบบ เชิงขั้วนะครับ ให้อยู่ในระบบ ของเวกเตอร์หน่วยเหมือนกันนะใช่ไหมอันนี้ก็คือ เวกเตอร์หน่วยเหมือนกันนะครับ ที่เป็นพิกัดฉาก นะ เราสร้างความสัมพันธ์ของทั้งสองระบบนี้ได้ครับก็จะเห็นว่าเทอมนี้คือ cos ไปทางทิศ x ก็คือ i ใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือ sin นะครับ ทิศก็คือไปทาง j ขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของ ER จริงๆ ถ้ามองในพิกัดเชิงขั้วพิกัดฉากเนี่ยก็คือ cos theta i บวก sin theta j นะครับ พอมาดูไอตัว e theta นี้บ้าง e theta นี่คือ ตำแหน่งนี้นะครับนี่ e theta นะชี้ไปทางนี้ นะเหมือนทิศทางในการกวาดของมุมของมันนะครับ ซึ่งถ้าตำแหน่งนี้นี่คือซีตาใช่ไหมตำแหน่งนี้ก็คือซีตาจริงไหม ซึ่งอันนี้ฉากกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นซีตาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณานี้คือ 1 ตรงนี้คือ cos theta พอแตกมาแนวนี้คือ sin theta นะครับ เพราะฉะนั้นจะพบว่า ทางนี้เนี่ย e phi เนี่ยนะครับ ที่ทิศที่มันชี้เนี่ยชี้กลับมาทางนี้ใช่ไหมชี้ย้อนกลับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นลบ sin theta ในทิศ i นะครับผม ส่วนทางนี้ชี้ขึ้นนะครับก็เป็น cos theta ในทิศ j เพราะฉะนั้นนี่คือองค์ประกอบครับ ถ้าจะ นิยาม ไอ้เวกเตอร์หน่วยในระบบเชิงขั้วให้กลับมาเป็นพิกัดฉากนะ อันนี้ลองมองคร่าวๆไปก่อนนะครับ แต่สิ่งที่ทำไมเราถึงต้องเอามา diff พวกนี้ใช่ไหม เราจะดูว่าความสัมพันธ์ที่มันเปลี่ยนไปครับ มันสัมพันธ์อย่างไร ตัวอย่างเช่น ถ้ารู้ว่าตำแหน่งเวกเตอร์ตำแหน่งเป็นอย่างไรใช่ไหม ถ้าเราต้องเอามาหา ความเร็ว เราก็ต้องเอาตำแหน่งเทียบกับเวลา ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะได้เป็นความเร็ว การที่ diff เทียบกันอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราสามารถใช้ กฎของการที่มันเปลี่ยนไปในเรื่องของ chain rule เข้ามา เราจะเห็นความสัมพันธ์ของพวกนี้ที่มันเปลี่ยนไปด้วย นะครับ อันนี้คือถ้าเราเอาไอตัว er มาทำการ diff นะ ก็คือ diff cos ใช่ไหม ได้ลบ sin นะครับ diff sin ได้ cos ก็จะพบว่าการ diff ไอ er เทียบ theta เนี่ย มันก็คือ e theta อันนี้คือ unit vector นะครับ ที่ชี้ไปในทางเชิงมุมเห็นไหม diff เชิง r เทียบ theta ก็คือการกวาดไปในเชิงมุม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า diff ไอตัวเชิงมุม เทียบกับ theta นะครับ หมายความว่าคือ diff sin ได้ cos ใช่ไหมนี่ diff sin ได้ cos นะครับ แล้วก็ diff cos ได้ลบ sin นี่ไหมลักษณะมันเหมือนกับ er เลยครับ แต่มีเครื่องหมายลบข้างหน้า ก็คือเป็น er ที่ตรงข้าม พวกนี้เรานิยามเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะบอกว่าประโยชน์ของมันคือเอาไว้เพื่ออะไรและอย่างไรครับ ตัวนี้จะเป็นที่มาที่ทำให้เราสามารถหาความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางได้ นะครับ นี่คือลักษณะความสัมพันธ์ที่เราพิสูจน์มาเมื่อกี้ใช่ไหมเรารู้ว่าถ้าเรา diff er เทียบซีตา มันก็คือ e ซีตานะครับแต่ถ้าเป็น e ซีตา diff เทียบซีตา มันคือลบของ er ส่วนนี้นะ เพราะเรามานิยามความสัมพันธ์ครับ เช่นเมื่อกี้รู้ว่าวัตถุมันชี้มา เป็นเวกเตอร์ r ใช่ไหมซึ่งเวกเตอร์ r มี unit vector ของมันนะครับ ที่เขียนไปแล้วคือ er ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างเวกเตอร์ r ในรูปของ er ได้ในลักษณะนี้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะทำการ หา v ครับ v คืออะไร v คือ ตำแหน่งของ r ที่มันเปลี่ยนไปใช่ไหม r 1 r 2ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ delta v นี่คือ delta v ใช่ไหมครับ ซึ่ง การหา delta v หรือการ diff เนี่ยครับ diff r เทียบ diff t ทำให้เราสามารถหา v ได้ delta r นะครับโทษที นี่คือ delta r เห็นไหมหา v ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำการ diff พวกนี้ครับ diff แล้วต้องทำการแจกแจงมันด้วยโอเคไหมเพราะว่ามันคือผลคูณของ2ตัวแปรครับ แล้วไอ้ er ตัวนี้นะครับ มันก็สัมพันธ์กับ ซีตา ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการ diff เทอมนี้นะครับ เราต้องใช้การหน้า diff หลังเท่ากับหลัง diff หน้า หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ มันก็ได้เป็น หน้า diff หลัง ฮะ เห็นไหมแล้วก็บวก หลังนะครับ diff หน้า นะ ซึ่ง ต้องมาดูครับว่าในที่นี้เนี่ย r มีการเปลี่ยนแปลงไหม ซึ่ง ในระบบนี้นะครับถือว่า r คงที่ เพราะฉะนั้น diff r เทียบ t ก็เลยเป็น 0 ครับ คือขนาดของ r ไม่เปลี่ยน แต่ถ้าวงนี้เนี่ยขนาดของ r มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตัวนี้จะไม่เป็น0นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราถือว่าเป็น0ไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นทำการพิสูจน์ต่อมาครับ r diff er ตัวนี้ใช่ไหม เราทำการใช้กฎของ chain rule ครับ กฎลูกโซ่ diff theta เทียบ d theta by dt อันนี้คือ กฎลูกโซ่นะครับ ใช้กฎลูกโซ่เข้ามาช่วยพิสูจน์ นะ เพราะเราจะเห็นเทอมนี้ครับ เห็นไหม เทอมนี้คือการที่เรา diff er เทียบ d theta ดูซิอันไหนนี่คืออันที่ 1 อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้น er เทียบ e theta อันนี้เราได้เป็น e theta ไหม เพราะเราจะได้ความสัมพันธ์ของ r e theta ครับ ที่คูณกับ d theta by dt ซึ่งนิยามของเซตา by dt เนี่ยนะครับ อันนี้คือ การเปลี่ยนแปลงไปของมุม ต่อ 1 หน่วยเวลา ไหมคล้ายๆกับการเปลี่ยนไปของ ระยะทางต่อ 1 หน่วยเวลา อันนี้เราได้เป็นความเร็ว ใช่ไหมครับ ส่วนนี้เราจะเรียกว่า ความเร็วเชิงมุมครับโอเมก้า เพราะฉะนั้นเทอมนี้ก็คือโอเมก้าครับ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยนะเราจะได้เทอมของ v นะครับ อยู่ในรูปของโอเมก้า r ครับ ไปในทิศของ เซตา ความหมายนี้คือ v ที่เราพิจารณาตรงนี้อยู่นะครับ คือ v ในแนวสัมผัส นะครับ นะหรือหลายๆอันหลายๆครั้งที่เราอาจจะคุ้นเคยนะครับ เราอาจจะเขียนอยู่ในรูปของ เราอาจจะเขียนอยู่ในรูปของเดี๋ยวขอปากกานะครับ v เท่ากับโอเมก้า r ครับ นี่รูปนี้คือเรามองแค่ ขนาดอย่างเดียว นะแต่อย่าลืมว่าจริงๆแล้วมันคือเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ที่อยู่ในแนวสัมผัส เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ตัวนี้ ก็จะสัมพันธ์กับ unit vector e theta นะครับแต่ถ้าใครจำไม่ได้ก็ให้รู้ไว้ว่า v เท่ากับโอเมก้า r ไว้ก่อน ถ้าเราพิจารณาแค่ขนาด ส่วนทิศทางไปทางไหน ทิศทางไปทางเดียวกับเซตาครับก็เลยเป็น e เซตา เพราะฉะนั้นต่อมานะครับ ตอนนี้เรารู้ว่า จาก r เนี่ยเราหา v ได้แล้วนะ ซึ่ง v ตัวนี้คือ v ในแนวสัมผัส นะ เพราะว่าเทอมนี้นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าขนาดของเชือกในที่นี้หรือว่าวัตถุเคลื่อนที่รอบเป็นวงกลมแบบนี้ได้เนี่ย r จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวนี้ ไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ r เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลง นะ เพราะฉะนั้นต่อมาถ้าเราต้องการจะหา a ครับ ต้องการจะหา a เพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะหา a ปั๊บ เราก็ทำการเอาโอเมก้า r e เซตามาแทนค่า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้นะครับโอเมก้าเหมือนเป็นค่าคงที่ เฉยๆเนาะไม่ได้สัมพันธ์กับอะไร นะครับ แล้ว r กับเซตาก็เหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะหา a นะครับ คือเราก็ต้องการ diff ข้างในมันออกใช่ไหม มันก็คือ diff by dt นะครับ โอเมก้า r e เซตา เนาะเพราะฉะนั้นผมทำการ diff เลยนะครับ ใช้เหมือนเดิมครับ หน้า diff หลังเห็นไหม หน้า diff หลัง บวกหลังนะครับ diff หน้า เห็นไหมจริงๆ diff ข้างในออกไปได้อีกนะครับแต่มันค่าคงที่นะก็ไม่สนมันนะครับเพราะฉะนั้นเทอมนี้เหมือนเดิมครับ โอเมก้า r ตัวนี้มันคือค่าคงที่เป็นศูนย์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะเพราะฉะนั้น ที่เราจะได้จาก A นะครับ ก็คือ โอเมก้า r แล้วก็คือ นี่ diff ของ ER เทอมนี้ นะครับซึ่ง diff ของไอตัวe theta dt เนี่ยครับเราก็ต้องแปลงใช่ไหม ใช้กฎของ chain rule เหมือนเดิมครับก็ได้เป็น e theta นะครับ d theta คูณกับ d theta by dt เห็นไหมอันนี้ก็ใช้กฎลูกโซ่เหมือนเดิมครับ เนาะเพราะว่าเทอมนี้คูณกันได้1นะครับเพราะเราเห็นเทอมนี้โผล่มาอีกแล้วครับนี่เทอมนี้คือโอเมก้าของเราใช่ไหมแล้วก็ diff e theta เทียบ theta มันคือตัวนี้ครับมันคือ สมการที่2ของเราใช่ไหมมันคือ ลบ e r นะครับเครื่องหมายลบมาจากนี้นะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดครับ เราจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของ a ตัวนี้นะครับ ออกมาเป็นโอเมก้า square r ในทิศของลบ er นั่นเองครับนั่นคือความสัมพันธ์ของสมการด้านบนนี้เห็นไหม จะเห็นว่า ทิศของ a เนี่ยครับความเร่งตัวนี้มันคือทิศ ลบ er เห็นไหมคำว่าลบ er ตัวนี้ครับทำให้มันกลายเป็นทิศที่ พุ่ง เข้าหา ศูนย์กลาง ของวงกลมครับ นี่คือที่มาว่าทำไม AC คือความเร่ง สู่ศูนย์กลางครับผม โอเคนะนี่คือ นิยามและที่มานะครับลองฟังไปคร่าวๆก่อนนะแล้วเผื่อ เดี๋ยวเราไปดูผ่านทางโจทย์และผ่านทางแบบฝึกหัดนะครับเราจะเข้าใจมากขึ้นเพราะเราจะนิยาม AC ตัวนี้ครับว่ามันคือ โอเมก้า square r ถ้ามองแค่ขนาดอย่างเดียวนะ ขนาด นะครับมันคือ AC เท่ากับโอเมก้า square r ถ้าส่วนทิศทางด้วยอย่าลืมเครื่องหมายลบนะครับเครื่องหมายลบก็คือ มันพุ่งเข้าหาศูนย์กลาง เห็นไหม ซึ่ง เรารู้ว่า v เท่ากับโอเมก้า r นี่ จากความสัมพันธ์อันนี้นะครับ ความสัมพันธ์อันนี้ เนาะตอนนี้เรารู้ว่า v นะครับเท่ากับโอเมก้า r ใช่ไหมแล้วก็ ac เนี่ยก็เท่ากับโอเมก้า square r ซึ่ง v ตัวนี้คือ v ในแนวสัมผัสใช่ไหมครับ เราสามารถเขียน ac ได้อีกเทอมหนึ่งครับ คือ v square ส่วน r เดี๋ยวขอลบมือเนาะเขียนมันติด2นี่ออก นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเขียน AC ได้อีกเทอมนึงคือ v square ส่วน r ถ้าเราพิจารณาแค่ขนาดนะครับ เพราะฉะนั้น จากสไลด์ในการพิสูจน์อันนี้นะครับ ก็คืออยากให้จำแค่นี้แหละครับ2เทอมนี้ ไปใช้ นะให้เรารู้ว่า v ในแนวสัมผัสคือโอเมก้า r ซึ่งโอเมก้าคือ อัตราเร็วเชิงมุมใช่ไหมครับ และ r คือ รัศมีของมันนะครับ ว่าห่างจากจุดศูนย์กลางเท่าไหร่ ส่วน AC ก็คือความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางมีขนาดนะครับ พวกนี้ขนาดหมดเลยนะ เท่ากับโอเมก้า square r เท่ากับ v ครับ ที่เป็น v ในแนวสัมผัส นะครับ บางทีเราจะเห็นสัญลักษณ์ v ในแนวสัมผัสเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่า v แนวนี้ นะ นี่คือในแนวสัมผัสครับผม โอเคนะครับ ที่จะเน้นย้ำคือ 2 ตัวนี้คือเราต้องเอาไปใช้ได้นะ ดูนะครับว่าจะใช้อย่างไร ซึ่งลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยครับ ณ ตำแหน่ง r ต่างๆเห็นไหม r ที่ขนาดต่างกันนะครับ จะพบว่า มีความเร็ว สัมผัสเนี่ย ความเร็ว ในแนว สัมผัส ที่มีขนาดนะครับขนาด ของความเร็ว เนาะขนาดของความเร็วในแนวสัมผัสเนี่ยต่างกันนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นกับ r เห็นไหมคือถ้า r มากขึ้น v มากขึ้นนะครับ ถ้าคาบเท่านะ เพราะฉะนั้นจะมี 3 ตัวแปรเนี่ยครับที่สัมพันธ์กันคือระหว่าง ความเร็ว รัศมี r นี่คือรัศมีนะครับ และ t นี่คือคาบ นะ ซึ่งนิยามของ v คือมาจาก2 pi r 2 pi r คือcircumference หรือว่าเส้นรอบวงนะครับ2 pi r ใช่ไหม เคลื่อนที่ครบ1รอบคือ2 pi r เวลาที่ใช้เวลาคือ t เพราะฉะนั้นจะหาความเร็วเฉลี่ยในการเคลื่อนที่มันคือ2 pi r ส่วน t ครับ นี่คือความสัมพันธ์ ซึ่งเราจะมีนิยามในเรื่องของคาบกับความถี่ตามมาจากความสัมพันธ์อันนี้ครับ คาบคือ เวลาที่เราใช้ในการเคลื่อนที่ครบ1รอบครับ ว่าใช้เวลากี่วินาทีเห็นไหม เพราะจากความสัมพันธ์ของ v เท่ากับ2 pi r ส่วน t นะครับ ก็แค่สลับ t กับ v กัน มันจะได้ t เท่ากับ2 pi r ส่วน v นะครับ ซึ่งเรารู้ว่า v เท่ากับโอเมก้า r ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคาบก็คือ2 pi ส่วนโอเมก้าได้เหมือนกันครับ ในหน่วยของวินาที sec คาบกับความถี่จะเป็นส่วนกลับกันครับ ความถี่มีค่าเท่ากับ1ส่วนคาบนะซึ่งนิยามของความถี่หมายความว่า เมื่อเวลาผ่านไป1วินาทีนะ ไอ้วัตถุอันเนี้ยโคจร ไปกี่รอบนะครับ หน่วยจริงก็จะเป็นต่อวินาทีหรือว่ารอบต่อ วินาทีก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะรอบหรือพวกนี้ถือว่าเป็นค่าคงที่นะเราก็เลยอาจจะ ละคำนิยามมันออกไปก็เลยเป็นต่อวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้น เนื่องจากมันเป็นอัตราส่วนผกผันกับคาบ คาบเราคือ2พายส่วนโอเมก้าใช่ไหมเพราะ F ก็เลยเป็นโอเมก้าส่วน2พายครับ แล้วจากนิยามว่า F เท่ากับโอเมก้าส่วน2พายอันนี้นะครับ ทำให้เราสามารถหาความสัมพันธ์ของโอเมก้าได้ครับก็คือ2พาย ส่วน F ซึ่งโอเมก้าคือ ความถี่เชิงมุมนะครับ มีหน่วยเป็นเรเดียน ต่อวินาทีครับ เห็นไหมหรือว่า angular frequency นะครับ ลายมืออาจจะดูไม่ค่อยดีหน่อยนะเดี๋ยวเราลองไปเทียบเคียงการเขียนในหนังสือดูนะครับดูนิยามให้ชัดๆอีกทีนะนี่ผม เขียนสรุปให้เราฟังคร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ใน part นี้ก็คือในเรื่องของคาบและความถี่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ จากการที่เรารู้แล้วนะว่า v เท่ากับโอเมก้า r ใช่ไหมครับแล้ว a c ก็คือ โอเมก้า square r ถ้ามองแค่ขนาดนะครับ นะแล้วก็คือ v square ส่วน r ซึ่ง v คือความเร็วในแนวสัมผัสนั่นเองครับ